สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเด็กดีมีคุณธรรม โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม โครงงานที่พวกเราทำนะคะ คือโครงงานคุณธรรม เรื่อง 6 ก แก้พฤติกรรมโรคเสพติดมือถือ Nomophobia 6 Activity for Resolving Behavior of Smartphone Addiction Nomophobia ต้าเจียห่าว จินเทียนหวอเหมินหลายเจี้ยนเตอถี่หมูซื้อเจียจูเว เก๋อเหลินยงโซจี สางยินเจิงเตอหลิวเกอร์ซิงเหวย ที่ปรึกษาโครงงานของเรานะคะ ท่านพระอาจารย์ปราโมทวิสุทโธ พรหมจรรย์ อาจารย์อิสยาพรทัพสกุล และอาจารย์สุพิชยาแป้นพยอมค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันเทคโนโลยีและการสื่อสารมีความสำคัญและจำเป็นต่อมนุษย์อย่างมากค่ะ เพื่อความสะดวกในการติดต่อสื่อสารกันจึงมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 4G หรือ Wi-Fi การเข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเช่น Facebook Twitter Line และ Skype เป็นต้นค่ะ จากการศึกษาและสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนนั้น พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดจิตสำนึกในด้านของคุณธรรม จริยธรรม ไม่มีมารยาททางสังคม ในการใช้โทรศัพท์มือถือ และขาดวินัยในการใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อแก้ไขพฤติกรรมการเสพติดมือถือของนักเรียนโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม 2. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน 3. เพื่อให้นักเรียนนำหลักสัปปุริสธรรม 7 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 4. เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเองได้ดีขึ้น และ 5. เพื่อประสานความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชนค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม ระยะเวลาการดำเนินงาน ตลอดปีการศึกษา 2562 ถึงปัจจุบันค่ะ
กิจกรรมนะครับมีดังนี้ครับ 1กกิจกรรมเด็กดีสร้างสีสันนะครับคือการให้สมาชิกเพ้นเสื้อกระเป๋ารองเท้าเพื่อนำไปจำหน่ายครับ
2กนะคะ กิจกรรมสานสัมพันธ์บวรบรม คือการที่นักเรียนกลุ่มเด็กดีมีคุณธรรม ทำกิจกรรมจิตสาธารณะให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ชุมชนและสังคมค่ะ
3กนะครับ กิจกรรมมารยาทดีมีวินัย จัดกิจกรรมโดยติดป้ายประกาศเชิญชวน ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นคนดีมีมารยาททางสังคมครับ
4กค่ะ กิจกรรมเกมเสริมความรู้ เป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่มเด็กดีมีคุณธรรม โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม นำเกมธรรมดามาดัดแปลงเพิ่มความรู้เกี่ยวกับโรคโนโมโฟเบียค่ะ
5กนะครับ กิจกรรมนิทานสนุกปลูกคุณธรรม คือการทำหนังสือเล่มเล็กเพื่อสอดแทรกคุณธรรมลงในนิทานครับ
6กนะครับกิจกรรมสุขภาพดี Healthy Healthy นะครับคือการสร้างเพจเพื่อดูแลสุขภาพของสมาชิกในกลุ่มครับ
หลักการที่นำมาใช้ในโครงงานนะครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ครับ
หลักธรรมที่นำมาใช้นะครับคือสัพพุริสธรรม7ครับคือการรู้จักเหตุผลการรู้จักตนประมาณบุคคลชุมชนและการครับ
สรุปผลการดำเนินงาน ผลการศึกษาจากกลุ่มเด็กดีมีคุณธรรม โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมพบว่า คุณครูและนักเรียนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ตรงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ดังนี้ค่ะ 1. นักเรียนมีการพัฒนาและปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีมารยาทดี มีวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม 2. นักเรียนนำหลักธรรมสัปปุริสธรรม 7 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี 3. นักเรียนตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเองได้ดีขึ้น และ 4. นักเรียนประสานความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ชุมชน และสังคมค่ะ ทำให้เกิดกระบวนการพัฒนาเยาวชนที่ดีหรือเมล็ดพันธุ์ใหม่ ให้แก่สังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ พวกเรากลุ่มเด็กดีมีคุณธรรมโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม
กลุ่มเด็กดีมีคุณธรรมโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ